พาหลานลงมาเล่นข้างล่างจ้ะพี่น้องเอ้ยมันหันแดดหลานอยากลงมาข้างล่าง พุ่นน่ะ อยากลงมาหาขี่รถถ่ายคลิป มานั่งอยู่ห่มต้นมะเขียบจ้ะพี่น้อง พุ่นมะเขียบก็สิใกล้สิเบิดแล้วล่ะเขาเจ้าเก็บไปบ่ม นี่ยังบ่หลายหน่วยบักเขียบก็ได้นี่ ยังบ่หลายปานใดเขาเจ้าเอาเก็บไปบ่มพร้อมสิเบิดนะ มานั่งอยู่ห่มมัน ผู้นั้นเก็บแหน่ผู้นี้เก็บแหน่ มันของอัน <laughs> มันของส่วนรวม มันมันเกิดอยู่ในหอมันเป็นของส่วนรวมไผอยากก็เก็บกินนะจ้ะพี่น้อง จังว่าไผมาเห็นมันหน่วย พอบ่มเขาเจ้าก็มาเก็บเอา
นางควักควัก
มันก็เลยยังบ่หลายบานกินหลายคน พูนพูน หลานก็อยากมาเล่น นั่นนั่นเห็นบ่
ควัก
เห็นบ่ไหนขวดวุ้ยเอาไม่ได้แล้วมันไปนู่นแล้วลมพัด นู่นลมพัดมันไปนู่นแล้วออกมา
บอบอบอ
ออกมาเร็วๆออกมาเล่นนี้ อืม
วิว
อืมมา
เฮ้ยมาเร็ว
เล่นในร่มเล่นในร่มปุ่นปุ่นอ้ายพ่วมมาทาอ้ายอยู่ในลำจังโฮมปุ่นอ้ายเอาลูกบอลมาละปุ่น ปุ่นอ้ายพ่วมเตะลูกบอลมาใส่ล่ะ นั่นอ้ายพ่วมมา นี่นี่นี่มาเล่นอยู่น้ำอ้ายนี่เออนี่อ้ายพ่วมผ้าเล่น
ไอ้ไอ้
อืมอ้ายอ้ายอ้ายเอาลูกบอลมาให้เล่น นั่นเออพักกันเตะนั่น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 แล้วนั่นแล้วพักกันเตะกับอ้าย อืม เอาเสียไปเตะใส่บาท <laughs> นี่มาเตะนี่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 เตะหาอ้ายไว้ เออนั่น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 อ้ายผู้ผา เห็นบ่เดี๋ยวน้ำอ้ายผู้ผานั่นอ้ายผู้ผาสวัสดีอ้ายผู้ผาสวัสดีท่านผู้ชมเราบักลามาว่าสวัสดี นั่นนั่นนั่นเอ้าเอ้า นั่นเก่งคักเก่งคัก เอาเอาโยนไปให้อ้ายเตะนั่น นั่น นั่นนั่น นั่น เออนั่นแหละนั่นแหละเอ้าเอ้าพี่พี่ สิขึ้นไปใส่อีกกันนี่ มามา อืมพาหลานลงมาเล่นข้างล่างแกพี่น้องเอ้ย พุ่นพุ่นพุ่น พุ่นพุ่นพุ่น หลานก็จะเตะฟุตบอลน้ำอ้าย
เฮ้ย
เอ้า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 
ไอ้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 
เอิ้น
เอ้ย
สิเล่นจับไม่ยันเตะบ่เป็นสิเล่นจับ <laughs> เตะคืออ้ายตัวน่ะเอาตีนเตะเอาตีนเตะคืออ้ายนั่น เห็นบ่นั่นเออ ตีนเตะคืออ้ายนั่น
เฮ้ย